สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ครูขนุนนักกิจกรรมบำบัดประจำศูนย์กระตุ้นพัฒนาการเด็ก Mind Brain and Body นะคะ และครูต้นนักกิจกรรมบำบัดผู้เชี่ยวชาญด้าน Ayres Sensory Integration ค่ะ ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะใน อี พี ที่สองค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดู episode แรกนะคะ สามารถไปติดตามต่อได้ในดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะคะ ส่วนวัตถุประสงค์ในการวิเคราะห์ Case Study ในวันนี้นะคะ ก็คือเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ผู้ปกครองที่บุตรหลานของท่านอาจมีปัญหาคล้ายกับกรณีศึกษานี้นะคะ และจะได้ตระหนักถึงและพาบุตรหลานของท่าน ไปพบนักกิจกรรมบำบัดที่ใช้กรอบอ้างอิงของ Ayres Sensory Integration ในการประเมินและให้การบำบัดรักษาค่ะ กรณีศึกษาของเราในวันนี้นะคะ ก็คือน้องอายุ หนึ่ง ปี สาม เดือนค่ะ โดยที่น้องเข้ามาประเมินที่ Mind Brain and Body ซึ่งผู้ปกครองกังวลในเรื่องของการที่น้องไม่พูดนะคะ คืออายุ หนึ่ง ปี สาม เดือนแล้วยังไม่พูดสื่อสารเป็นคำที่มีความหมายค่ะ และไม่ชี้นิ้ว คือไม่แสดงท่าทางบอกความต้องการใดๆออกมาเลย และสุดท้ายก็คือไม่ทำตามคำสั่ง บอกให้ทำอะไรเหมือนไม่ฟังเหมือนไม่เข้าใจ ทำตามไม่ได้ค่ะ ผู้ปกครองรายงานว่าน้องบีมีประวัติการคลอดปกตินะคะ ได้ดูโทรทัศน์ในช่วงสี่เดือนจนถึงประมาณหนึ่งขวบค่ะ แต่ปัจจุบันยังพูดยังไม่พูดคำที่มีความหมาย ไม่ชี้นิ้วสื่อสารบอกความต้องการ น้องคลานแค่ช่วงสั้นๆในช่วงอายุ หกถึงเก้า เดือนก่อนที่จะเกาะยืนและเดินเลย ส่วนโบกมือลาน้องสามารถทำได้แต่เป็นการเคลื่อนไหวที่ไม่คล่องนะคะ คือน้องจะใช้การยกแขนแล้วก็โยกตัวแทน แทนการโบกมือบายบายแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีการเล่นเลียนแบบพฤติกรรม ไม่ค่อยสนใจคนอื่น เรียกชื่อไม่หันมา ไม่ชอบอยู่นิ่ง ลุกเดินไปมา ชอบเล่นเปิดปิดประตูและมองหลอดไฟบนเพดาน เวลาโมโห มีตีหัวตัวเอง ตีหัวตัวเองเบาๆ หรือเอาหน้าผากชนกำแพงหรือขอบโต๊ะค่ะ ถ้าขัดใจก็จะส่งเสียงร้องโวยวาย ชอบทานแต่อาหารเนื้อเหลว ไม่ชอบเคี้ยว โดยเฉพาะถ้าเป็นอาหารหลัก หากคุณแม่ทำแบบหยาบๆ จะไม่ยอมทาน จะปิดปากแล้วก็เบือนหน้าหนีเลยค่ะ ส่วนพฤติกรรมขณะทดสอบนะคะ น้องบีสนใจสำรวจเล่นของเล่นรอบห้องนะคะ มีการเคลื่อนไหวที่เยอะ หันเหความสนใจง่าย มักลูบหรือใช้ศีรษะถูไถสำรวจไปกับผนังห้อง มีการมองหน้าสบตาแค่บางครั้ง มีเล่นออกเสียงหลายพยางค์แต่ยังไม่พูดสื่อสารเป็นคำที่มีความหมายเลย แล้วก็ให้ความร่วมมือในการทดสอบในแค่บางหัวข้อค่ะ ส่วนแบบประเมินที่เราใช้นะคะจะมี สาม อย่างค่ะ ก็คือ หนึ่ง แบบประเมิน Infant and Toddler Checklist for Sensory Issue นะคะ และ สอง คือแบบคัดกรองพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver ทู ส่วนอย่างที่ สาม ก็คือเราใช้การซักประวัติและการสังเกตทางคลินิกร่วมด้วยค่ะ แบบประเมินที่ หนึ่ง ที่เราใช้นะคะ ก็คือแบบประเมิน Infant and Toddler Checklist for Sensory Issue นะคะ โดยเราจะพบปัญหาในด้านของ listening language และ sound ค่ะ ในหัวข้อไม่ค่อยสนใจตอบสนองเมื่อเรียกชื่อ ซึ่งการได้ยินของเด็กปกติ และสำหรับเด็กอายุไม่เกิน หนึ่ง ปีค่ะ และในหัวข้อไม่ค่อยออกเสียง หรือไม่ค่อยส่งเสียงเล่นอ้อแอค่ะ ส่วนด้านต่อมาก็คือด้าน looking and sight คือหลีกเลี่ยงการมองสบตานะคะ ส่วนด้าน emotional attachment หรือ emotional function จะพบปัญหาในหัวข้อเล่นกับสิ่งของ หรือเล่นกับของเล่นมากกว่ากับคนอื่น ทำร้ายตนเองหรือบุคคลอื่นเป็นประจำ เช่นเอาศีรษะกระแทก กัด หรือข่วน ผู้ปกครองรายงานว่ามีตีหัวตัวเอง และเอาหน้าผากชนกำแพงหรือขอบโต๊ะค่ะ และไม่ค่อยแสวงหาที่จะเล่นกับเด็กวัยเดียวกันค่ะ และอีกด้านหนึ่งก็คือด้าน attention ค่ะ จะพบปัญหาในหัวข้อวอกแวกหันเหความสนใจง่าย จดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป เช่น ดูทีวี รถไฟ หรือวงล้อ ผู้ปกครองรายงานว่าน้องจดจ่ออยู่กับการเล่นเปิดปิดประตูบ่อยๆค่ะ และหัวข้อสุดท้ายก็คือนั่งนิ่งทานข้าวอยู่กับที่ไม่ได้ ต้องมีของเล่นให้ และเปลี่ยนของเล่นบ่อยขณะทานข้าวค่ะ ค่ะ แล้วแบบประเมินที่สองนะคะ ก็คือแบบประเมิน Denver ทู ค่ะ ซึ่งเราพบในพบหัวข้อปฏิเสธ ในด้านกล้ามเนื้อเล็กและการปรับตัว หัวข้อหยิบก้อนไม้ใส่ถ้วยและขีดเส้นยุ่งๆค่ะ และน้องไม่ผ่านในด้านภาษา หัวข้อปาปามามามีความหมาย พูดได้หนึ่งคำ พูดได้สองคำ โดยคำเหล่านั้นไม่ใช่ชื่อของคนในครอบครัว และสัตว์เลี้ยงค่ะ จากการประเมินนะคะ เราก็จะเห็นปัญหาในการประมวลผลด้าน sensory ของน้องนะคะ โดยจะพบปัญหาในสามด้านก็คือ sensory reactivity somatosensory based practice หรือ play และด้าน language and communication ค่ะ ซึ่งในด้าน sensory reactivity จะพบในหัวข้อ หันเหความสนใจง่าย หลีกเลี่ยงการมองสบตา ชอบมองหลอดไฟบนเพดาน จดจ่อกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไป ไม่ค่อยสนใจคนอื่น เรียกชื่อก็ไม่หันมา และน้องมีประวัติดูจอในช่วง สี่ เดือนจนถึง หนึ่ง ขวบที่ผ่านมาค่ะ ชอบทานแต่อาหารเนื้อเหลวและไม่ชอบเคี้ยวค่ะ ส่วนในด้าน somatosensory based practice หรือ play นะคะ พบในหัวข้อ คลานช่วงสั้นๆ ชี้นิ้วไม่เป็น โบกมือลาโดยใช้การยกแขนและยกตัวแทนการสะบัดมือนะคะ มักลูบหรือใช้ศีรษะถูไถไปกับผนังห้อง มีการเคลื่อนไหวเยอะหรือที่เรียกว่า seeking movement นะคะ ชอบเล่นเปิดปิดประตูซ้ำๆ เล่นกับสิ่งของหรือของเล่นมากกว่ากับคนอื่น ไม่ค่อยแสวงหาที่จะเล่นกับเด็กในวัยเดียวกัน และไม่เลียนแบบพฤติกรรมค่ะ ส่วนในด้าน language and communication นะคะ ก็จะพบหัวข้อ มีเล่นออกเสียงหลายพยางค์แต่ยังไม่พูดสื่อสาร ยังไม่พูดคำที่มีความหมาย ไม่ค่อยตอบสนองเมื่อเรียกชื่อ หลีกเลี่ยงการมองสบตา ไม่ค่อยสนใจคนอื่น ไม่เลียนแบบพฤติกรรม ไม่ชี้นิ้วสื่อสารบอกความต้องการ เวลาโมโหมีตีหัวตัวเองเบาๆ หรือเอาหน้าผากชนกำแพงขอบโต๊ะ เวลาถูกขัดใจก็จะส่งเสียงร้องโวยวายค่ะ
ครับ ก็มาสู่ในส่วนของการวิเคราะห์นะครับ เราก็ยังใช้โมเดลการวิเคราะห์โดยใช้ Data Driven Decision Making เหมือนเดิมนะครับ ในการวิเคราะห์ case study ของเรานะครับ มาดู participation parent challenge ในข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือในเรื่องของ น้อง B ยังไม่พูดสื่อสารเป็นคำที่มีความหมายนะครับ ในด้านของ assessment data เนี่ยเราก็จะพบว่า น้อง B เนี่ยมีปัญหาในการประมวลผลระบบประสาทความรู้สึกนะครับ ในด้านของ somatosensory based praxis and play นะครับ แล้วก็ใน ส่วนของ sensory reactivity นะครับ แสดงให้เห็นในแบบประเมิน infant toddler checklist for sensory issue นะครับ แล้วก็แบบทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัยนะครับ ในส่วนของ hypothesis link data from assessment to participation นะครับ ก็ เราวิเคราะห์ว่าน้อง B เนี่ยมีความยากลำบากในการพูดสื่อสารนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจาก พัฒนาการของการบูรณาการประสาทความรู้สึก หรือว่า Ayres Sensory Integration นะครับ ที่มีปัญหาตั้งแต่ระดับการลงทะเบียนข้อมูลประสาทความรู้สึก หรือว่า sensory registration นะครับ ขั้นการปรับระดับข้อมูลความรู้สึก หรือว่า sensory modulation นะครับ แล้วก็ขั้นการวางแผนปรับตัวตอบสนองต่อสิ่งเร้าอย่างมีจุดมุ่งหมาย หรือว่า meaningful adaptive response นะครับทำให้ เกิดเป็นวงจร การวางแผนการกระทำและก็อารมณ์เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง เป็นพื้นฐานที่สำคัญของพัฒนาการการพูดและก็การสื่อสารของเด็กนะครับ ในส่วนข้อที่สองที่ผู้ปกครองเป็นกังวลนะครับ ก็คือในเรื่องของน้อง B ไม่ชี้นิ้วหรือใช้ท่าทางในการสื่อสารบอกความต้องการตนเองนะครับ จากการประเมินเนี่ยก็พบว่าน้อง B เนี่ยมีปัญหาในการประมวลผลระบบประสาทความรู้สึกด้านของ Somatosensory Based Praxis นะครับ แสดงให้เห็นในแบบประเมิน Infant Toddler Checklist for Sensory Issue นะครับ แล้วก็การสังเกตทางคลินิก แล้วก็ การประเมินด้วยแบบทดสอบ พัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver ทู นะครับ อ่าก็ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ การสมมติฐานของเรานะครับ ก็จาก การประเมินนะครับ ก็พบว่าน้อง B เนี่ยมีความยากลำบากในการใช้ร่างกายตนเอง เพื่อสื่อสารบอกความต้องการออกมานะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากพัฒนาการ ของระบบประสาทความรู้สึก เอ เอส ไอ นะครับ โดยเฉพาะในด้าน Somatosensory Based Praxis นะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยมีความยากลำบากในการ รับความรู้สึกสั่งการกล้ามเนื้อนะครับ และก็การวางแผนเลียนแบบการเคลื่อนไหวนะครับ ให้ไปเป็น ไปตามความต้องการของตนเองนะครับ ในส่วนของอสิ่งที่ผู้ปกครองกังวลเป็นข้อที่สามนะครับ ก็คือในเรื่องของน้อง B มีความยากลำบากในการทำตามคำสั่งขั้นตอนนะครับ จากการประเมินเนี่ย ก็พบปัญหาในการประมวลผลระบบประสาทความรู้สึกด้าน Somatosensory Based Praxis นะครับ แล้วก็ด้านของ Sensory Reactivity นะครับ แสดงให้เห็นในแบบประเมิน Infant Toddler Checklist for Sensory Issue นะครับ แบบทดสอบพัฒนาการเด็กปฐมวัย Denver ทู นะครับ แล้วก็ การสังเกตทางคลินิกนะครับ ในส่วนของ Hypothesis Link กับ Assessment นะครับ เราก็จะพบว่าน้อง B เนี่ยมีความยากลำบากในการทำตามคำสั่งขั้นตอนนะครับ ซึ่งทักษะความสามารถนี้เนี่ยเป็นความสามารถของสมองระดับการคิดหรือว่า cognitive level นะครับ ที่ต้องอาศัยการประมวลผลระดับประสาทความรู้สึก หรือว่า sensory level เป็นพื้นฐานนะครับ ซึ่งจากการประเมินเนี่ยพบว่าน้องมีปัญหาตั้งแต่ การตอบสนอง ของระบบประสาทความรู้สึก หรือว่า sensory reactivity นะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยหันเหความสนใจกับสิ่งเร้ารอบตัวได้ง่ายนะครับ แล้วก็ยังพบปัญหาของระบบ การรับความรู้สึกสั่งการกล้ามเนื้อหรือว่า somatosensory system นะครับ ที่ทำให้น้องเนี่ยมีความยากลำบากในการวางแผนการเคลื่อนไหวนะครับ จึงทำให้น้องเนี่ยไม่ผ่านหัวข้อทดสอบพัฒนาการ หยิบก้อนไม้ใส่ถ้วย และขีดเส้นยุ่งๆนะครับ ซึ่งในทั้งหัวทั้งสองหัวข้อนี้เนี่ยเป็นหัวข้อทดสอบที่มีคำสั่งขั้นตอนนะครับ มาในส่วนของการวางแผนการบำบัดและก็การรักษานะครับ ข้อแรกก็คือ เป้าหมายไปที่พัฒนาประสิทธิภาพการบูรณาการประสาทความรู้สึกนะครับ เพื่อให้เนี่ยน้องมีสมาธิการควบคุมตนเอง และก็ทักษะการจัดการการเคลื่อนไหวดีขึ้นนะครับ ส่วนในข้อที่สองก็คือพัฒนาทักษะการเล่น การพูด และก็การสื่อสารตามวัยครับ
ค่ะ ขอบคุณครูต้นนะคะสำหรับ การวิเคราะห์ case study นี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเห็นได้ว่าในเด็กเล็กนะคะที่มีปัญหายังไม่สื่อสารคำที่มีความหมาย ยังไม่ชี้นิ้วบอกความต้องการ หันเหความสนใจง่าย ไม่สามารถทำตามคำสั่งขั้นตอนได้นะคะ เมื่อประเมินตามกรอบอ้างอิงของ Ayres Sensory Integration เราจะพบปัญหาพื้นฐานที่ส่งผลต่อพฤติกรรมเหล่านี้นะคะ ซึ่งหากผู้ปกครองท่านใดที่พบว่าบุตรหลานของท่าน อาจมีปัญหาคล้ายๆกันนะคะ แนะนำให้สามารถพาน้องไปพบนักกิจกรรมบำบัด ที่มีความรู้ด้าน Ayres Sensory Integration เพื่อรับการประเมินและทำการบำบัดรักษาต่อไปค่ะ สำหรับการวิเคราะห์ case study วันนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่มารับชมรับฟังกันนะคะ และพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ